อ่าครับ สวัสดีครับ อยู่กับเซิร์ฟ Minemelody นะครับ ผมครับแอดมินเพียวครับ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับ Vip และคำสั่งต่างๆ และการเติมมาได้อะไรยังไงบ้างนะครับ เป็นการบอกว่า Vip ยศไหนทำอะไรได้บ้างครับผม ขออนุญาตเปิด เพลงเบื้องหลังนะครับ เดี๋ยว เลือกนิดนึงครับ อ่า โอเค ทีนี้เราจะมาดูกันเลยครับว่า เติมเท่าไหร่ ได้คำสั่งไหน แล้วเป็นยังไงบ้างครับ อ่า ครับผมสำหรับการเติมนะครับ จะมีทั้งหมดแบ่งเป็นทั้งหมด หก Vip นะครับ หก สีด้วยกัน คือตอนนี้ Vip ห้าสิบ True นะครับ จะได้เงิน สาม ล้านนะครับ วับกับเตียงได้ครับ พิมพ์ตามนี้เลย แล้ว Vip หนึ่งร้อย True นะครับ จะได้เงิน หก ล้าน แล้วพิมพ์เสีย อี บี เพื่อนได้ เพิ่มขึ้นมานะครับ ไม่ใช่ได้แค่นี้เดียว คือได้อันบนด้วยครับผม คือจะเรียงเป็นอย่างนี้เลยเลย อ่าเสีย อี บี ตัวเองให้เพื่อนก็ได้ครับตัวขึ้นมาต่อขึ้นมาคือ Vip สาม ครับ slash heal ครับ เพิ่มเลือด เพิ่มน้ำ เพิ่มอาหาร เพิ่มยาให้ตัวเองครับผม หรือเพิ่มให้เพื่อนก็ได้ครับ Vip หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้เงิน เก้า ล้านครับ นะ แล้วต่อจากนี้จะเป็น Vip เงินไม่หมดนะครับ ภายในหนึ่งเดือนสามารถมาขอเงินใหม่ได้เลยครับ ถ้าเกิดเงินใช้หมด แต่ก็ไม่ค่อยจะมีคนใช้หมดเท่าไหร่นะ อ่า ภายในหนึ่งเดือนนะครับ เพราะทุก Vip มีระยะเวลาหนึ่งเดือนครับ อ่า Max Skill ทู คือทำให้เราวิ่งไม่เหนื่อยนะครับ ดำน้ำนาน ปืนกลเป้านิ่งขึ้นครับ ตาย skill ไม่ลด พิมพ์แล้ว skill จากที่ยังไม่ได้อัพนะครับ จะเต็มเลยครับ แต่พิมพ์แล้วเราก็ต้องตายก่อนหนึ่งครั้งครับ เพื่อให้มัน แสดงในทุกอย่างครับผม ต่อมานะครับ slash vf auto repair ทู คือ พิมพ์แล้วรถหรือฮอที่เรานั่งอยู่นะครับ จะโดนยิงแล้วไม่มีวันพัง หรือโดน ซี โฟร์ อาร์ พี จี ก็ ร่วงนะ ถ้าโดนอย่างนั้นนะ แต่ถ้าเกิดว่านั่งรถไม่จำเป็นต้องขับ คนขับก็ได้ ก็ไม่พังเหมือนกันโดนยิง ด้วยปืนอะไรก็ช่างเถอะ อ่า ต่อมาครับ อันนี้คือ V ลืมบอกเลย อันนี้คือเป็น Vip สามร้อย นะครับ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบก็สามร้อย เลย แล้วก็ สี่ร้อย ครับ ต่อมานะครับ เป็น Vip สุดท้าย Vip หก ห้าร้อย ครับ ห้าร้อย ทู อ่า อันแรกคือเสกฮอครับ อันที่สองคือเสกฮอที่มันสามารถยกรถได้ครับ อันที่สามคือเสกรถ อันที่สี่คือเสกรถ snowmobile นะครับผม อันที่มาคือ เสกกิซี่ แบบว่าแต่งครบเลย มีกล้องมีอะไรครบหมดเลยขาตั้งครบครับ คันนี้นี่ก็เหมือนกัน อ่า อันนี้มาตานี่ย่อมาจากมาตาโมเลสนะครับ อ่า แต่กำลังทำอยู่ครับ คาดว่าวันสองวันก็คงจะเสร็จครับ อ่า ครับผม อ่า ครับ ต่อมานะครับ ก็เราจะมา รีวิวคำสั่งให้ดูกันเลยครับว่าข้างในมันเป็นยังไงพิมพ์แล้วเป็นยังไงบ้างครับผม โอเคนะครับ อ่าครับมันอยู่ที่หน้าเกม Unturned แล้วนะครับ คราวนี้ผมจะขอเข้าเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่ง เลือกที่คนน้อยๆหน่อย โอ้เหมือนเซิร์ฟจะเพิ่งรีนะครับ มาทุกเซิร์ฟเลย อ๋อ ตอนนี้ครับเซิร์ฟรีพอดีเลย ยังไม่อยากเป็นผู้เสี่ยงตายเข้าไปตอนนี้นะครับ จะโดดเด่นเกินไปหน่อย พอเซิร์ฟจะรีทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ ห้าโมงเย็นแล้วครับ อ่า ผมเข้าเซิร์ฟสามก่อนแล้วนะครับ มีคนเข้าไป แล้ว
The time is five o'clock P M.
ก็ตามเสียงที่ได้ยินเลยครับ อ่า ผมเข้ามาแล้วครับ กับ เซิร์ฟนี้แล้วก็เดี๋ยวระแวง ไม่มีคนสอยใช่ไหม อ่าครับผม ผมจะเสกเตียงครับ ให้ดู แล้ว slash home ผมกดนอนแล้วนะครับ อ่า กดนอน ผมโดดลงไป slash home อ่า วับเข้ามาข้างบนแล้ว เห็นไหม ทีนี้มาเรื่องการเสก อี พี นะครับ ผมกด ยู ยู อ่ะ มี ห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ อี พี กิฟต์ หา คิดเก้าห้าครับ ยกรถได้ คิด เก้าสาม ครับ ก็จะเป็นแนวๆนี้ อ่า เดี๋ยวผม จะลอง คิด กิซซี่ดู เสื้อกิซซี่มา แต่งครบเลย เห็นปะ ไม่ต้องแต่งอะไรแล้ว หน้าเต็มเลย อ่า ครับผม ทีนี้ผมจะมาลอง รีวิวเครื่องบิน ยกรถ ให้ดู เหมือนจะติด อ่าครับ ยกได้แล้วครับ ถ้าเกิดมันกดมุมๆอย่างนี้ กด control ครั้งหนึ่งนะครับ มันจะยก อ่า แม่งไม่ตรงครับ โอเคครับ สำหรับการรีวิว Vip ครับผม คาดว่ามีคนอยู่นั้น ตัวเหลืองๆ ใช่ปะวะ ตาลายใส่หิวข้าว เอ่อ ก็โอเคครับ กับการรีวิว Vip นะครับ ก็ขอ จบเพียงเท่านี้ครับ เพราะมืดแล้วด้วย อ้อ อีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกว่า ผมจะเอาเครื่องบินเข้าให้มันทุกคนซื้อได้โดยใช้เงินแทน แล้วก็จะ พูดตอนปลายเดือน ก็ตอนนี้ก็ปลายเดือนแล้วครับ เซิร์ฟก็ลื่นขึ้นแล้วครับ ผมเลยว่าจะทำ อย่างนี้เลย ก็คือให้มันขายได้ ให้มันซื้อได้ แต่ Vip ที่มันเสกได้มันก็จะดูไร้ค่าเนาะ ก็เลยขอเปลี่ยนครับ เป็นกระสุนเมียนหมดแทน เดี๋ยวดูนะ อันนี้กระสุนหมดแล้วนะ ผมจะพิมพ์ reload on ร้อยนัดแล้วเห็นปะ เดี๋ยวดูนะครับจะยิงจะนั้นหมดเลย หมดขึ้นใหม่เห็นปะ คอปเตอร์มาครับ จะมาลองกับปืนนาย ไม่ใช่คอปเตอร์แล้ว โอ้โห มาครบเซต โอเคนะครับ ก็ คำสั่งนี้ มันจะใช้ได้กับทุกปืนเลยนะ อ่า เจ็บดิ เจ็บดิ แม่ง <laughs> ไปทางไหนก็มีแต่บวกมัน เดี๋ยวรอ รอ โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับผม ครับผม โชคดีครับ